ลงแต่รถ
เออล้างลงลงลง
โอ้ เต็มรถพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้เดินทางมาบ้านสีเขียวพี่น้อง
น้อยๆนะคนออกไล่ออกหลุดๆอันตอนนี้ก็ไหม
ปึ๊บ
มันเป็นแคบ
เดินทางมาบ้านไอ้บอยพี่น้องบ้านนาโมง มื้อนี้มีงานบุญพี่น้องบุญสมโภชพระ เฮาก็สิมา เฮ็ดอิหยังเครื่องของเพิ่นสิเฮ็ด หัวหน้าเพิ่นสิเฮ็ดอัน เฮ็ดโรงทานพี่น้องแจกอาหารการกินต่างๆ เฮาก็สิมาเฮ็ดซอยกัน อืมอีแม่เฮามาแต่เก็บผักบัว เก็บใบผักบัว
แม่ก็ให้กลับมาเอาไหลลังกัน
บ่เออ ไปไป
วันนี้มาคนเดียวนะจ๊ะวันนี้เป็นผู้สาวบ่มีลูกบ่มี บ่มีลูกพี่น้อง
มื้อนี้มื้อโสด
ใครไม่มี
แต่ละมื้อน่ะโสดลูกติดมื้อนี้โสดบ่มีลูกติดมื้อนี้ ฮะมีอยู่
ว่าย้องว่าเป็นยังเดี๋ยวนี้ มาให้คุณพี่หน่อยสบาย
คุณพี่ทำไมสวยจังเลย
สวยนะมันสิบโมงนะจ้า คนสวยนะไปไหนก็สวย
สวยเลย
สิแกะเสือเสือเขาแต้มว่านนี่ได้
เอ้า
ไปว่านนี่
อ่ะจกเบิ่ง
มื้อนี้
ก็ว่ามีอยู่
พี่น้องเอ้ยบ่ต้องซักมันบ่มีหมดเวลาซัก
<laughs> เพิ่นออกงานดีพี่น้องสวงนี่สีแดง
เพิ่นอยากไปหาเด็ดน้ำเนี่ยอันนี้ตัวเอง
ๆแล้วปล่อยปลาลงแล้วบ่คลองนะ แล้วจูบขึ้นมาแล้วไหวใส่สปา
เพิ่นจะเอาเอาลงเลย น้องน้อง
ไปะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำอะไร อ่า ปลานึ่งมะนาว ตัวใหญ่ๆเลย
พักอันห้องป่องมาเลยเขาล้าง อยู่หลังบ้านบอก มาดูกำหนึ่ง
จ้างสักคนเลยนะมันน่ะ
อย่างก็ยังให้น้ำจิ้ม
นั่นแหละจอย
เพื่อน้ำจิ้ม
เบิ่งแม่เบิ่งได้แม่
โดยโดยโดยแม่ก่อน
ไอ้น้องยกให้ข่อยดูค่ะ
น้
แล้วยังเหลือแต่น้ำจิ้ม
ไอ้น้องนั่นเนี่ยเขาผ่านไป
ได้แจ่วนะ
ำน้ำเสื่อม พัดเส้นหมี่พี่น้อง
บอ
อืม
เขา
เข้มข้น ปาดหมักบวบ จำผักเป็นตาแซ่บแท้อันนี้นะอืมหมากงามๆ
เจี๊ยบ ชิมเบิ่งแน่ โน่เปิดหน้าไม่ค่อยเนี่ยใส่ใส่
ไปเบิ่งพี่น้องปาด
ลังสาย
ใช่แต่ว่ามันก็ใช่ใช่คือกันนี่แหละ
พุ่นน่ะเครื่อง
ใช่
เส้นหมี่
เออ
ว่า
ใช่
มันใส่คือกันบ่
<laughs> ปาดหมอยังอันนี้
หมอไว้ลวกมี
หมอลวกเส้นหมี่ปาดจักโล
ห้าสิบ
ห้าสิบโลเลย
ห้าสิบโลเพิ่นว่าจ้าเว้ยจะนักจะติดมาในซอยกันเด้อ
<laughs> จัดหนักจัดเต็มเลย
ซอยกันเด้อซอยกันเด้อ
<laughs> ถั่วงอก
มาฮอดบ่
อัน
มาก็มาฮอด
ย่ารถย่ารถใหญ่บ่เขาเกียร์น้ำเขามาจะโมงเลยนะ
เดี๋ยวน้ำมาใส่
เดี๋ยวดับไปโมง
รถใหญ่แล้วมันจะเก๋เขาได้เดี๋ยวน้ำ
ไปแจกไปแจก
น้ำอารมณ์นะ
อันนี้แนวน
เส้นหมี่พี่น้องเตรียม
แล้วแต่แล้วแต่
ผัดเส้นหมี่
คนคนขึ้น
หาสิบกิโลอืมยิงมาได้ใส่
คนไหนคนขึ้นใส่เขาเล็ก
เราจะไปเอาผักแป้ง
เก็บผัก
โน่ว่าเขาเนี่ยป้าไอ้ป้าอีกก่อนเลยก็จะออกมา
เฮ้ยเปิ้ลมา
เตรียม
พี่เวียนกับว่ามัน
บ่
เออมาเจดาวกับมาสองเสี่ยวเพิ่นมาด้วยกัน <laughs> ตอนนี้หมอกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย
แกงตัวไหวใช่
เอาน้ำตัวใดมาก่อน
หมอเตรียมลวกเส้นหมี่จ้าน้ำเสื่อมก็แล้วแล้วบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ยฮ้อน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 บรรยากาศวันนี้พักแป้น
ไงซุปเปอร์นี่นี่ว่าจะมาแต่เช้าเด้อ
โอ้ยปะนี่นะเพิ่นมาแต่งานจักโมงตีสองบ่เฮาบ่ได้นอน
พูดในในบทที่
เต็งน่ะขึ้นมาสู่อันขึ้นมาสู่ตั้งแต่แปดโมง <laughs> เพื่อทากัน
เฮ็ดยังยัง
<laughs> ผักแป้น
เอ็งมาฮอดมาฮอดอันเฮือนน่ะ
เอามาใส่หยัง
เสียงเอื่อยเขาจนแหบเบิดเสียงเอื่อยเขาจะบ่มี
สามโมง โอ้ยบ่ได้มีฮอดเสียงคืนนี่นะแห้งเบิดกว่านี้เมื่อคืนนี่นะ
คนละบาท
มาฮอดสามโมงแล้วก็เพื่อล้างนงล้างหน้ากินข้าวก็สี่โมง
<laughs> อ่ะสามว่าบ่ได้นอน
ก็สิได้นอนยังรับน้อยเดียวน่ะก็ตื่นห้าโมงตื่น
โดย
เตรียมหมอกำลังเดือด
เฮ็ดยังแน่แล้ววะ
เอาทางเลขกัน
แล้วบ่แล้ววะ
ทาลวก
เอาทางหวยกัน
เส้น น้ำเสื่อมเราก็จะเราก็เฮ็ดแล้วแล้ว
เอาทางไหนกัน ไปเด้
ฮะ
จากโมกมากิน
เนาะน้ำเสื่อมผัดหมี่
เราสิลวกได้เริ่มลวกนี่ได้บัดนี้กับน้องดาวเอ้ย
นี่ก็ได้
จ้า
หนูส่วนมาจนเมื่อยส่วนก็นั่งกอดผู้ชายรับผ้าอกผู้ชาย
นางร้อง นางร้องบ่เห็นหุ่งบ่เนาะจะเปิดแฟดนะ
เปิดแต่เมื่อคืนนี่ยังไม่ได้ปิดเลย
<laughs>
คนคนตื่นบ่ได้นอนมันก็เป็นอย่างสี่แหละ
เออมันคนที่นอนเนาะ
มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยกะหูลายอีหลีจักโล
หลายหกสิบ
หก
ห้าสิบ
ไว้ก็อาจจะที่ว่าสุดแก้วเออหาสิบบ่
ห้าสิบ
หาสิบเนาะ
ออกงานใช้เจ๊มาขึ้นเลยนะ
บ้านดงหน่อยหัวคำ
อยู่ไหนบ้างครับ
พูดแล้วทาง
เซโนจ้า
ดีพี่น้อง
ทางแม่บ้านโนน
ห้องมันสะบัดงามจะบอก
บื้อ
อีพี่น้อง แล้วเตรียมน้ำ
เตรียม
แล้วก็มาโตนน้ำเย็น
อืม
น้ำร้อนแล้วก็มาโตนน้ำเย็นโตนน้ำเย็นแล้วก็โตนตัวนี้อีก
เออ
หลายเทโตนพี่น้องเอ้ย
อืมหลายเสียโตนโตนนั่นโตนนี่
ตูน
เพื่อจะแรกพี่น้องเอ้ยเธอว่าหก
ใครอยู่ที่เรามากกับพอดีได้แล้ว
พอดีเนาะ
พอดีมากเสร็จพอดีเลย
ดีแล้วต่อยกัน
เศร้าเศร้าซุมเฮาได้นี่นะ
บอกมาแล้ว
สวยนะวะบายพุ่นแหละ มาเศร้าได้นี่
โทรศัพท์อะไรใช่โทรศัพท์เลขจะบอหรือว่า
ไป ไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าบ้านพี่น้อง อันนี้เราสิมาเตรียมลวกทางหลังบ้านทางหน้าบ้านแม่นไอมีเพิ่นเฮ็ดน้ำเสื่อมไว้ผัดเส้นหมี่ของเฮาเนาะเฮาก็มาซอยกันมื้อนี้เอาบุญนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่เด้
อีแม่เข้าห้องน้ำสไปดิปะลุงแน่อยากกินนมเอ้าพอเจ้ายังบ่ลงมาอยู่คุณทำอะไร อยากกินขนมแม่เจ้ายังไปเข้าห้องน้ำว้ายว้าว ผู้สาวบ่ได้มาน้ำสับมือนี่ คนอ่านกินข้าวเชิญแซ่บจ้าผู้นั่งเผาผู้นั่งเผาอันกินข้าว
บ่แซ่บปานใด หนึ่งปลาจำเสีย
บ่ได้ราดน้ำจิ้มบ่สะ
ขนาดน้ำจิ้มมันสิแบบ กินกับแจ่วปลาแดก
ก็คือเป็นแบบลูกน้องลูกน้องเป็นสาวกาขนม
ไปนี่เด้
เข้าห้องน้ำไปซองเบิ่งทางหลัง ทางหลังกำลังน้ำกำลังเดือด
นั่นแหละสิพามีทั้งนั้น
น้ำกำลังเดือดจ้า
ลงทานกะสิเฮ็ด
อืม
เกิดกะสิกินมื้อนี้
อ่าติดตัวครบเลย
โอ้เอาดีนะ
ไม่ได้แต่มือสันวันดีเห็นบ่
มื้อสันวันดี
ขอ
อืม
เข้าไปได้อัน บ่อนพงเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดบ้านหุ่งว่ะ
อ่ะ
เฮ็ดแต่สิเก็บเฮ็ด
อ้าวว่ะ
อิ๊
อืมมาบวกเจ้าสิซ้ำแขน
ว เออเออ
บวกกับ
คือพร้อมกันแท้ติ แสดงว่ามื้อมันและเสมอนี่
มือมันเอาลิ
มีแต่มือเฮงเลยซะ
มื้อสันวันดี
หน้ามันบวกในกระตานมาเห็น
เออเต็มกระตาย ตาสะอ่อน
มีแนวอยากได้แล้วนี่ดึงแขน
อืมไปเลือก
เอาแนวมันไว้นี่เด้อหัวหน้า
ไปเลือกรถในห้านนะ
เอา
เดี๋ยวซื้อใหม่ มันบ่ได้แบบนี้นะ
บ่ได้บ่ เอาบ่คือหมกบัวบ้านเฮาบ่
อืม
เอา
หักเบิ่งแน่นั่นคือบักบวบหอมเนาะ
บวบหอม
กับหมกบัวหอม
นี่
คักๆน่ะเต็มกระตายอยู่ในในน่ะ หมกบัว
แกงหน่อไม้อันฮอดเนาะ
อือ
อ่อน
เอาลงแบบพอดีกุดๆ
ๆ เปื่อยค่ะ
เนี่ยว่า
เออ
กินไปซังก็บ่ได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> กินไปซังก็บ่ได้
หากินผัดหมี่เด้
สร้างเป็นเฮาวะ
อาจจะเป็นบริยะ
เออ บ่แม่นสิกินไปซังเกินทางเฮากินอาหารรสจัดเนาะ กินเผ็ดกินเค็ม โอ้ บ่อ้วน
เปลี่ยนไปใช่
เพียงเงินเงินเป็นงานบ่ทันโมทราบว่าตะกะลิ เขางาน